รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวเขมกร พงษ์วนาบุญ เลขที่ สิบหก ตอนก
ดิฉันชื่อนางสาวนัฐธิดา จอดพิมาย เลขที่ ยี่สิบสาม ตอนกค่ะ
ดิฉันนางสาววชพร พึ่งเสือ เลขที่ สิบเก้า ขอค่ะ
พวกเรากำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสิบเอ็ด
พวกเรากำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสิบเอ็ด ค่ะ โรงเรียนสระบุรีวิทยาคม
วิดีโอนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาการสื่อสารและการนำเสนอ รหัสวิชา ไอ สามศูนย์สองศูนย์สอง ค่ะ
นำเสนออาจารย์กนกลักษณ์ ชินศรีค่ะ
หัวข้อของเราคือการสำรวจความคิดเห็นการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรของวัยรุ่นในปัจจุบันของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนสระบุรีวิทยาคม
ความเป็นมาและความสำคัญ เพศสัมพันธ์เป็นขั้นตอนหนึ่งของการสืบพันธุ์ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากปัจจัยทางธรรมชาติ เพื่อการสืบเผ่าพันธุ์ระหว่างบุคคลสองคน เพื่อสนองความต้องการทางเพศของทั้งสองฝ่าย การร่วมเพศระหว่างชายและหญิง อวัยวะสืบพันธุ์เพศชายจะเข้าไปในอวัยวะสืบพันธุ์ของเพศหญิง เกิดการเสียดสีกันระหว่างอวัยวะทั้งสอง จนทำให้ไปถึงสู่จุดสุดยอด ฝ่ายชายจะหลั่งอสุจิออกมา ถ้าหากเข้าไปภายในช่องคลอด ผู้หญิงก็จะเกิดภาวะการตั้งครรภ์ได้ ปัจจุบัน ปัญหาการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรนี้ของวัยรุ่นเป็นปัญหาใหญ่มากสำหรับประเทศไทย มีวัยรุ่นตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรเป็นอันดับสองในประเทศกลุ่มอาเซียน พบว่าการมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่เหมาะสมก่อให้เกิดปัญหาชีวิต ทั้งสุขภาพจิตและปัญหาทางสังคม เป็นผลกระทบโดยตรงและโดยอ้อม ถ้าหากการมีเพศสัมพันธ์ที่ปลอดภัยและสมวัย ก็จะส่งผลให้วัยรุ่นดำรงชีวิตเป็นปกติสุข ปัญหาการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรส่งผลกระทบต่อสังคม โดยเป็นสาเหตุให้เกิดปัญหาอื่นๆตามมาได้แก่ เกิดปัญหาการตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์ ปัญหาการทำแท้ง และปัญหาเด็กถูกทอดทิ้ง ปัญหาเสื่อมของวัฒนธรรมของสังคมไทย และปัญหาโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์
ถ้าเราลองสังเกตวัยรุ่นไทยในปัจจุบัน จะพบกับปัญหาที่มากมาย เช่น ปัญหาเด็กที่เครียดจากการเรียนจนเกินไป ปัญหาวัยรุ่นไทยติดเกม และปัญหาที่ยังคงเกิดขึ้นเรื่อยๆ คือ การท้องในวัยเรียน ซึ่งถูกยกมาเป็นปัญหาอันดับใหญ่ระดับชาติ โดยจากสถิติประเทศไทยครองแชมป์การตั้งท้องในวัยเรียนเป็นอันดับหนึ่งของเอเชีย และอันดับสองของโลก และสิ่งที่พบว่าน่าเสียใจ นั่นก็คือ มีการให้กำเนิดเด็กทารกจากเด็กต่ำกว่าอายุ ยี่สิบ ปี สูงสุดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เฉลี่ยวันละ สามร้อยหกสิบห้า คน หรือคิดเป็น หนึ่ง ชั่วโมงต่อ สิบห้า คน สาเหตุหลักๆนั่นก็คือ เกิดความรักในวัยเรียน และมีเพศสัมพันธ์โดยที่รู้เท่าไม่ถึงการ โดยในสังคมปัจจุบันนั้น พบว่าวัยรุ่นไทยเข้าถึงสื่อต่างๆได้ง่ายขึ้น หรือรวมถึงสถาบันครอบครัวที่ไม่มีเวลาให้ซึ่งกันและกัน เมื่อเด็กที่ท้องแล้วจะคิดไปต่างๆนานาว่า พ่อแม่จะดุด่าเรา จะกลัวโดนเพื่อนที่โรงเรียนล้อ ส่งผลทำให้ไม่กล้าไปโรงเรียน เป็นสาเหตุที่ทำให้ผลการเรียนตก จนถึงขั้นทำร้ายตัวเองในที่สุด ดังนั้นเราควรป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาโดยการสวมถุงยางอนามัยก่อนมีเพศสัมพันธ์ เพราะร้อยละ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นของวัยรุ่นไทยอายุ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด ปีที่ใช้ถุงยางอนามัย หลีกเลี่ยงการถูกเนื้อต้องตัวกัน หลีกเลี่ยงการดื่มเหล้า หรือสารเสพติด หรือการสำเร็จความใคร่ด้วยตัวเอง เห็นไหมว่าผลกระทบที่ตามมาจากการท้องในวัยเรียนมีเยอะขนาดไหน แล้วคุณอยากจะให้มันเกิดกับคุณหรือไม่
เราไปสัมภาษณ์กันเลยดีกว่าว่าน้องๆ เพื่อนๆ พี่ๆ ม.ปลายมีความคิดเห็นยังไงกับการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรของวัยรุ่นในปัจจุบันค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อป๊อปค่ะ
เออวันคุณคิดยังไงกับการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร
คิดว่ามันไม่เหมาะค่ะ คือว่าเราเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ เราต้องรู้จักรักนวลสงวนตัวค่ะ ตามที่แบบพ่อแม่สอนไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คือความจริงอะนะคะ การมีเพศสัมพันธ์เนี่ยมันมันไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นนะคะ คือว่ามันเป็นแบบเขาเรียกว่ายังไงอะคือมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งอะค่ะ คือถ้าผู้ชายเขารักเราจริงเนี่ยเขาก็ต้องรอได้ค่ะ แล้วก็คิดว่าแต่ว่าสมัยนี้มันมีการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรเยอะมากแล้วก็คนก็ท้องกันแบบเยอะมากทำให้รู้สึกจากที่เห็นนะคือแบบเหมือนหมดอนาคตไปเลยอะค่ะก็คิดว่าแบบมันไม่โอเคนะแต่ว่าถ้าอยากมีจริงๆก็อย่าลืมป้องกันนะคะ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อชื่อฟ้าค่ะ
เอ่อคุณมีความคิดเห็นยังไงกับการที่มีหมู่วัยรุ่นเนี่ยค่ะในปัจจุบันตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรเยอะมากเลยอะ
รู้สึกรู้สึกไม่ดีอ่ะ ไม่เหมาะเออแบบยังไงอ่ะ ตั้งครรภ์แล้วไงอ่ะ เด็กอยู่ไหนอ่ะทำแท้งตั้งเยอะอะบาปอ่ะ ไม่ชอบอ่ะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เออเก็บเก็บไว้ตอนโตไหมเออตอนโตมีเท่าไหร่ก็ได้อ่ะ ตอนนี้เรียนก่อนดีกว่า ใช่
ค่ะขอบคุณค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อภูมิครับ
เอ่อคิดยังไงกับการตั้งครรภ์คะ
ก็คิดว่าเป็นเป็นเรื่องที่ยังไม่เหมาะไม่เหมาะสมกับวัยตอนนี้เพราะว่า สิ่งที่ตามมาจะมีแต่ปัญหา อย่างเช่นอนาคต ทางด้านการเรียนการใช้ชีวิตประจำวัน
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อลิปตันครับ
มีความคิดเห็นยังไงกับการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรของหมู่วัยรุ่นในปัจจุบันคะ
ก็คิดว่ามันไม่เหมาะสมครับ เพราะว่าการที่เราตั้งครรภ์ในตอนวัยรุ่นเนี่ยจะทำมีปัญหาตามมาเยอะแยะมากมายทั้งอนาคตด้วย ถ้าเราทำแท้งเราก็จะเจ็บตัว แต่ถ้าเราปล่อยไว้มันก็จะมีภาระต่อในอนาคตครับ มีทั้งภาระต่อพ่อแม่และภาระต่อเราด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ ชื่อปอ เออพี่คิดไงกับที่วัยรุ่นตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร
ก็ จะทำให้เด็กอะเสียอนาคตไปพ่อแม่ก็เสียใจแล้วก็ไม่มีอนาคตบางคน อาจจะ ไม่มีงานทำหรืออาจจะทำงานในที่ที่ตัวเองไม่ชอบ ไม่ได้ตามฝันของตัวเอง
อ๋อโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อวรศิริคำพิลานันท์ค่ะ ชื่อพี่วานค่ะ
เออพี่ว่านคิดยังไงที่วัยรุ่นตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร
คิดว่าถ้าสมมติว่าตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรก็อาจจะมีปัญหาการทำแท้งเกิดขึ้น แล้วก็อาจจะเป็นปัญหาสังคมต่อไป แล้วก็ ทั้งแม่เด็กและพ่อเด็กที่ที่มีการร่วมเพศแล้วก็เกิดการตั้งครรภ์ก็จะทำให้ไม่ได้รับการศึกษาต่ออะไรอย่างนี้เป็นต้นค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
เพศสัมพันธ์ของวัยรุ่นเป็นสิ่งที่อาจเกิดขึ้นได้ และทุกครั้งก็มีโอกาสนำไปสู่การตั้งท้อง แต่เมื่อการพลั้งพลาดเกิดขึ้น สิ่งที่พวกเขาต้องพบเจอก็คือ
ก็เสียใจครับ ผิดหวัง
ไม่ต้องลงต้องเรียนมันแล้วมั้ง ก็คงต้องจับมันแต่งงานอะ ลูกออกมาไม่มีพ่อ อายชาวบ้านเขาตาย
และแน่นอนครับ ชีวิตของเด็กหนึ่งคนที่พบเจอกับปัญหา คนที่เกี่ยวข้องคงไม่ได้มีแค่พ่อกับแม่ และเมื่อพวกเขารู้เรื่องนี้กันนั่นแหละครับ
เฮ้ยทำไมปล่อยให้ท้องทำไมถึงไม่คุม
คงเลิกคบกับหนิงอะค่ะ ยังคบกันต่อ คนอื่นเขาคงหาว่าหนู แรดเหมือนหนิงแน่เลยค่ะ
ผมในฐานะผู้บริหารโรงเรียนรู้สึกเสียใจครับ เสียดายอนาคตของเด็ก
ก็ไม่เข้าใจรณรงค์กันมาตั้งเยอะแล้วทำไมไม่รู้จักคุมอีก
ก็คงจะต้อง drop เรียน หรือไม่ก็ต้องย้าย
ท้อง ท้องได้ยังไง
ไปทำมีท่าไหนเข้า ต้องเป็นคืนนั้นแน่เลย
โอ้ ที่มอเตอร์ไซค์มาส่งดึกๆน่ะโอ้ยสงสารพ่อกับแม่มัน
มันน่ะยังอายุไม่ถึงสิบแปดเลย ต้องแจ้งความหรือเปล่าเนี่ย
เรื่องแบบนี้มันรกโรงรกศาลไปตกลงกันเองดีกว่า เรื่องมันจะได้จบง่ายๆ
เป็นประเด็นตั้งท้องของเด็กวัยรุ่น ซึ่งเป็นเรื่องราวของเด็กใจแตกและแม่ใจยักษ์ที่พบเห็นได้มากมายในบ้านเมืองของเรา
คุณคิดว่าเด็กคนนี้จะมีทางออกอย่างไรได้บ้าง หรือว่าเราจะร่วมกันสร้างทางเลือกให้กับพวกเขา โดยเริ่มจากการปรับมุมมอง เพื่อให้ปัญหามีทางออก
ลูกก็ยังเป็นลูก ยังไงแม่ก็จะอยู่เคียงข้างลูกเสมอ
ค่อยๆคิดปรึกษากัน ยังไงเราจะหาทางให้หนูได้เรียนต่อ
หมอจะให้คำแนะนำเรื่องดูแลครรภ์เป็นอย่างดี ไม่ว่าหนูจะตัดสินใจแบบไหน หมอยินดีให้คำปรึกษาเสมอจ้ะ
เฮ้ย มีอะไรให้เราช่วยอ่ะ บอกเราได้เลยนะ ค่อยๆคิด ช่วยกัน
ผมจะอาสาประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาให้คำปรึกษาเพื่อช่วยในการตัดสินใจครับ
ไม่ต้องไปอายใคร ใครว่าอะไรอ่ะบอกป้า
ป้าอยู่ข้างหนูนะ ป้าช่วยหนูเต็มที่
นอกจากนั้นแล้วในปัจจุบันนี้หลายหน่วยงานได้ขับเคลื่อนนโยบายและบริการการป้องกันช่วยเหลือวัยรุ่นท้องไม่พร้อมอย่างเต็มที่
เรามีบริการที่เป็นมิตรกับวัยรุ่นในโรงพยาบาลทุกแห่ง และกำลังขยายไปสู่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลค่ะ
มีศูนย์ช่วยเหลือสังคม ให้ความช่วยเหลือวัยรุ่นตั้งครรภ์ไม่พร้อมแบบครบวงจร
มีศูนย์เฉพาะกิจคุ้มครองช่วยเหลือให้คำปรึกษากับนักเรียนที่ประสบปัญหา
ชุมชนเราเข้าใจเรื่องนี้ดีค่ะ เพราะมีการวางระบบช่วยเหลือครอบครัวที่ประสบปัญหา
ก็ที่พวกเราเข้าไปทำกิจกรรมที่ศูนย์พัฒนาครอบครัวกันยังไงล่ะ
และมีอีกหลายนโยบายและการบริการที่พร้อมขับเคลื่อนอย่างเป็นรูปธรรม
วัยรุ่นไม่ใช่ตัวปัญหา แต่พวกเขาคือคนที่กำลังประสบปัญหา
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
เราจะเดินไปด้วยกัน
เปลี่ยนทัศนคติ
เพื่อพลังที่สดใสของสังคมไทย
ปรับมุมมอง เพิ่มทางเลือกเพื่ออนาคตที่สดใสของสังคมไทย
วิธีการดำเนินการศึกษาค้นคว้า หนึ่ง ผู้ศึกษาค้นคว้า ศึกษาข้อมูลของปัญหาการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร สอง ผู้ศึกษาค้นคว้าเลือกกลุ่มเป้าหมายที่จะทำการสำรวจและสอบถามเรื่อง การสำรวจความคิดเห็นการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรของวัยรุ่นในปัจจุบัน ของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนสระบุรีวิทยาคม สาม ผู้ศึกษาค้นคว้าร่างแบบสอบถามเรื่อง การสำรวจความคิดเห็นการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร ของวัยรุ่นในปัจจุบัน ของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนสระบุรีวิทยาคม สี่ ผู้ศึกษาค้นคว้านำแบบสอบถามที่ได้ร่างขึ้นมาแล้ว ไปให้อาจารย์ที่ปรึกษาการศึกษาค้นคว้าได้พิจารณาและเสนอข้อที่ควรปรับปรุง ห้า ผู้ศึกษาค้นคว้าได้นำข้อเสนอแนะจากอาจารย์ที่ปรึกษาการศึกษาค้นคว้ามาปรับปรุงแก้ไขแบบสอบถาม หก ผู้ศึกษาค้นคว้าสร้างแบบสอบถามฉบับจริงออกมาทั้งหมด หนึ่งร้อย ชุด ตามจำนวนกลุ่มเป้าหมาย
ผลการศึกษาค้นคว้านะคะ พบว่าการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายโรงเรียนสระบุรีวิทยาคม ภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จำนวน หนึ่งร้อย คน มีความคิดเห็นเกี่ยวกับการทำแท้งเป็นทางออกที่ผิดศีลธรรม ระดับความคิดเห็นในระดับที่เห็นด้วยมากที่สุด มีค่าเฉลี่ยร้อยละเจ็ดสิบ ซึ่งไม่สอดคล้องกับสมมติฐานการศึกษาค้นคว้าที่ตั้งไว้ว่า มีสาเหตุมาจากการที่วัยรุ่นไม่ทราบการมีเพศสัมพันธ์ที่ถูกต้องมากที่สุดค่ะ